กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม ผู้ที่ติดตามในแผนเทรดของผมนะครับผม มาอัปเดตแผนที่ 6 นะครับผม SL ไปนะครับผม SL ไปอยู่ที่ 24.72 เหรียญนะครับผม เงินคงเหลือในพอร์ตเหลืออยู่ 175.75 เหรียญนะครับผม เฮามาไล่ดูสาเหตุเป็นหยังจั่ง SL นะครับผม มาดูครับผม หนึ่ง มี QM ครับผม มี QM เฮาบ่ได้ตีสวิงเองเนาะครับผม ผมใช้อินดิเคเตอร์ตีให้เนาะ ใช้อินดิเคเตอร์ตีให้ ดูมันตีครับผม ปึ๊บ นี่ แต่ที่จริงมันก็หลุดโลนี่แล้วเนาะครับผม นี่ อินดิเคเตอร์มันก็หลุดโลตรงนี้แล้วนี่ ในตรงนี้ก็คือว่าแหละ ผมว่าสิเซลอยู่ แต่ผมว่าสิถ่าเซลอยู่ตรงนี้ นี่ตรงนี้ผมมีออเดอร์เซลอยู่ตัวหนึ่งนะครับผม ผมก็เลยปล่อยมัน ปล่อยมัน กะว่ามันสิขึ้นไปถึงเข้าออเดอร์ของเรานะครับ แต่มันหากตกรถคือว่าไปนะครับ แผนเซลของเรา แล้วบาดนี้ผมคิดว่ามันจั่งใดมันก็ต้องเด้งคืนขึ้นมาเนาะครับผม ผมก็เลยบายในจุดนี้นะครับผม เพราะว่าในตรงนี้ยังมีโซนแนวรับอยู่เนาะครับผม แล้วก็ในนี้ก็มีเส้น ตัวนี้ก็มีเส้นเน็คไลน์มันอยู่เนาะครับผม ผมก็เลยลองบายเบิ่งเนาะ คิดว่ามันสิขึ้นไปเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับ SL ไปก็บ่เป็นหยังครับผม เอาสาเหตุหนึ่ง QM ครับผม หนึ่ง อันนี้เป็น QM 1 แล้วนะครับผม นี่ QM 1 อันนี้เป็น QM 1 นี่ ตามสวิงสีเหลืองนี้เลยครับ ที่อินดิเคเตอร์เขาตีให้เนาะครับผม สอง QM อีกตัวหนึ่งครับผม นี่ ผมสิไล่มาตัวนี้ครับผม นี่คือโลล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเนาะครับผม แล้วมันก็สร้างไฮล่าสุดเกิดขึ้น แล้วมันทั่งลงมานะครับผม ทำลายสวิงนี้ ทำลายโลก่อนหน้า ก็คือว่ามันเป็น QM 1 นี่นะครับผม อันนี้เป็น QM ปึ๊บ แล้วมันเด้งขึ้นมาปึ๊บ แล้วมันก็ลงไปนะครับผม นี่คือแผน เอ้ย นี่คือ QM สาเหตุที่มันเป็นหยังเฮาจั่ง SL นะครับผม โอเคครับ นี่เป็น QM นะครับผม นี่คือสาเหตุหลัก สาเหตุแรกที่เป็น QM ก็เลยโซนนี้ก็เลยรับเอาบ่อยู่นะครับผม เอา บาดนี้เฮามาเบิ่งจบ สอง จบ Higher High ใน Time Frame 4H เนาะครับผม เฮามาเบิ่ง Time Frame 4H กันเนาะครับ บัดนี้ ไทม์เฟรม 4H เฮามาดู นี่คือ Higher High นะครับผม นี่คือ Higher High นี่ Higher Low Higher High มันต้องลงมาสร้าง Higher High นะครับผม เอ้ย Higher Low นะครับผม ในจุดนี้กับจุดนี้มันมีสองโซนนะครับผม นี่เดี๋ยวผมสิให้เบิ่ง อันนี้มันสิมีสองโซนที่มันสิลงมา คือนี่โซนที่หนึ่ง ตรงนี้สิรับอยู่บ่ ถ้ารับบ่อยู่ลงมาโซนที่สอง จั่งสิขึ้นไปต่อนะครับผม ในตรงนี้ เดี๋ยวผมจะให้เบิ่ง มันสิลงมาปื๊ด โซนนี้อาจสิมาเด้งอยู่โซนนี้ แล้วก็ขึ้นไปสร้าง Higher High ใหม่ อันนี้คือจุดแรกนะครับผม อันนี้ บัดนี้ตัวที่สองครับ นี่มันลงมาเด้งตัวนี้ แล้วค่อยเด้งขึ้นไปนะ อันนี้คือแผนบายนะครับ อันนี้แผนบาย แผนต่อไป แผนที่เจ็ด คือถ้าสวนบายขึ้นไปนะครับผม อันนี้ เอา บัดนี้มาเบิ่ง แล้วก็สามครับ อ่านอินดิเคเตอร์ตีสวิงผิดเนาะครับผม อันนี้เป็นความผิดของเจ้าของเองเนาะครับผม โดยที่เราก็ต้องอ่านตรงนี้ นี่มันเป็นสร้าง Higher High สร้าง Higher Low Higher Low แล้วก็สร้าง Higher High แล้วก็สร้าง Lower Low นี่คือทำลายสวิงนี้ขึ้นไป สวิงลงมาแล้ว คือว่ามันเป็น QM คือว่าแหละครับผม คือเราอ่านบ่ถึงครับผม อ่านถึงอยู่ แต่เรายังเชื่อในว่าในโซนนี้มันต้องรับอยู่เนาะ คิดว่าโซนนี้มันสิรับอยู่ ก็เลยเข้าไปเป็นแผนบายแผนหนึ่ง ก่อนที่สิบายผมก็มีแผนสอง มีสองแผนเนาะ ผมว่าถ้ามันหลุดลงมานี่ เฮาก็ต้องถ่า ถ้ามันหลุดลงมานี่ปึ๊บนี่ เฮาต้องถ่าเซล เฮาสิมาเซลอยู่โซนนี้นะครับผม ก็ผมสิ buy ในจุดนี้ ในออเดอร์นี้ เพราะว่าหยัง ถ้ามันหลุดลงมาแล้วนี่ เฮารอให้มันเด้งคืน <laughs> แต่บ่รู้ว่ามันสิเด้งคืนให้เฮาบ่ แค่นั้นแหละครับ มันเด้งคืนปึ๊บนี่ เฮาสิมาเข้าเซลในจุดนี้นะครับผม บัดนี้มันก็มีสองแผนนะครับผม แผนที่เฮาสิ แผนที่เจ็ด ที่เฮาสิเล่นกันเนาะครับผม แผนที่เจ็ดเฮาสิเล่นกันคือตรงนี้นะครับผม เซลในจุดนี้ หนึ่ง แผนเซล อันนี้แผนเซล อันนี้แผนที่หกผ่านไป มาแผนที่เจ็ดนะครับ อันนี้แผนที่เจ็ด เดี๋ยวผมสิเขียนไว้ให้เลยครับผม แผนที่เจ็ด แผนที่ 7 นี่คือแผนที่ 7 เดี๋ยว ทำลายเส้นเทรนด์ก็ถูกทำลายแล้ว อ๋อ โอเค แผน 7 โอ้ ว่าสิขยายให้มันตัวใหญ่แหน่จักหน่อย บ่เป็นหยังครับ อันนี้แผนที่ 7 นะครับ นี่คือถ้ามันเด้งคืนมา ขึ้นมาให้เฮาเนาะ เฮาจั่งสิมาเซลในโซนจุดนี้ เพื่อลงมาหาสู่โซนตัวสองโซนนี้เนาะครับผม แต่ถ้ามันบ่ลงมากะ เฮาก็พี้แหละครับผม นี่แหละ ส่วนไวส่วนบายขึ้นไปครับ อันนี้ก็ได้ คือแผนบาย อันนี้แผนบายคือแผนที่ 7 คือกันนี่ครับ นี่แผนที่ 7 คือกัน อันนี้ก็ได้ นี่แผนที่ 7 สองโซนนี้แหละครับ ถ้ามันลงมาอีก มันบ่เด้งคืน มันบ่เด้งคืนมาหาโซนนี้ เฮาก็มาถ่าบายในจุดโซนนี้นะครับผม สองโซนนี้แหละครับผม โอเคครับ มื้อนี้ผมมาอัปเดตในแผนนะครับผม มาสรุปว่าเป็นหยังถึง SL แผนที่ 7 กัน เอ้ย แผนที่ 6 กันเนาะครับผม ก็คือว่าแล้วครับ การมันก็มีความเสี่ยงกันเนาะครับผม แต่เฮาก็ต้อง MM เฮาก็บ่ได้คิดว่ามันสิ TP ทุก TP เนาะ สิบ่ TP ทุกแผนเนาะ แต่เฮามีความเสี่ยงที่รับได้ เฮาคำนวณ SL มาเรียบร้อยแล้ว ว่าเฮาเสียส่ำนี้ แต่ละแผนเสียส่ำใดส่ำใด กะบ่เป็นหยังครับ เพื่อผลระยะยาวครับผม เพื่ออยู่รอดในตลาด เฮาก็เล่นไปจั่งซี้แหละครับผม คำนวณแต่ละแผนมันบ่ได้ว่าสิชนะเสมอไปเนาะ แต่ละแผนก็ได้ แต่แผนที่มันสิ TP ต้อง TP ต้องครบ โคเวอร์แผนที่เสียเนาะ คือนี่คือ mindset ในการเทรดเนาะครับผม อันนี้คือ แล้วก็แผนที่ 7 นี่เด้อ นี่เด้อครับผม แผนที่ 7 ถ้าลงมาโซนนี้ก็นี่แหละ ถ้าบายในตรงนี้ ถ้าขึ้นมาทางเทิง ถ้าเด้งคืน เฮาก็มาถ่าเซลในจุดนี้ มีส่ำนี้ครับแผน โอเคครับ มื้อนี้เป็นวันที่ 5 กันยายน เวลา 3 ทุ่ม 37 นาที เวลาของเกาหลีนะครับผม อันนี้คือแผนที่ 7 กันเด้อครับผม โอเคครับ ขอบคุณหลายๆ ครับที่ติดตามรับชม ติดตามแผนผม แผนเทรดของผม ในสักมื้อหนึ่งผมสิ ต้องประสบความสำเร็จให้ได้นะครับผม รอดูนะครับ อันนี้คือผมถ่ายทุกขั้นตอนที่ผมเข้าออเดอร์ เพราะว่าหยังติ ผมอยากให้เบิ่งว่าเส้นทางที่ผมย่างไปสู่ความสำเร็จนี่มันเป็นแบบใด มันมีแผนการแบบใด แบบใด วิเคราะห์แบบใด แค่นั้นแหละครับผม ก็ถึงสิบ่มีคนสนใจเท่าใดในตอนนี้ แต่วันข้างหน้าเขาสิต้องกลับย้อนมาเบิ่งในแผนแรกๆ ที่ผมได้เคยทำคลิปลงไป เพราะว่านี่แหละคือสิเป็นความทรงจำของเราในก่อนที่เราสิประสบความสำเร็จนี่ เราผ่านหยังมาแหน่ เราลองผิดลองถูกอิหยังแหน่ เราเสียเงินไปจักบาท เราได้มาจักบาทจั่งซี้ เราดีใจ เรา SL TP SL จั่งใด ก็รวมเป็นคลิปลงไปให้ท่านผู้ชมได้มาติดตาม มาเบิ่งย้อนหลังได้เนาะครับผม แล้วผมก็เขียนไปแต่ละ EP ไปเนาะ EP แล้วก็เป็นตอน แล้วก็แผน แล้วก็ชื่อตอนคือเป็นแผนนั่นแผนนี้ ตามนั่นแหละครับผม ว่า TP จักเหรียญ จักเหรียญ อันนี้คือเริ่มต้นแค่ 120 เหรียญนะครับผม อันนี้คือโปรเจกต์แรกนะครับผม โปรเจกต์ต่อไปนี่ผมมองไว้ว่าจะเป็น 1,000 เหรียญนะครับผม อันนี้คือโปรเจกต์ต่อไป อันนี้โปรเจกต์แรกนี่ผมปั้น 120 เหรียญก่อน อันโปรเจกต์ต่อไปนี่สิเป็น 1,000 เหรียญบาดนี้ อันนี้คือมาให้เบิ่งกันเนาะครับผม หรือผมก็เริ่มจากคนที่บ่ประสบความสำเร็จหยังๆ เนาะครับผม อันนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งว่า ผมเริ่มต้นด้วยเงินน้อยๆ จั่งซี้ สามารถได้เงินส่ำใด มีกำไรผลส่ำใด แล้วก็จากน้อยก็ขึ้นไปอีกสเต็ปหนึ่งเป็นหลายขึ้นเนาะ ถ้ามันได้หลายขึ้นแล้วก็ปึ๊บ เราก็ ก็จั่งใดล่ะ เราก็เพิ่มทุนเข้าไป เพิ่มทุนเข้าไปปึ๊บนี่ เราก็วัดให้กันเบิ่งปึ๊บปั๊บปั๊บ หักลบกบนี่ก็เหลือกำไร กำไรใน 10 แผนนี้เราได้เท่านี้เด้อ แค่นั้นแหละครับผม อันนี้คือเส้นทางที่ผมอยากเฮ็ดเป็นคลิป เป็นสตอรี่ เฮ็ดให้มันเห็นว่าเราเดินทางในการเทรด มื้อหนึ่งที่เราประสบความสำเร็จแล้ว แล้วคนสนใจ เราก็สิกลับมาเบิ่งแผนที่เราเข้าตลาดแรกๆ เราเทรดจั่งใด เราผิดพลาดอิหยัง เราผิดพลาดอิหยัง เรา TP เพราะหยัง เราชนะเพราะหยัง จั่งซี้นะ อันนี้คือผู้ที่ผมอยากเฮ็ดให้ไว้เบิ่งย้อนหลังนะครับผม เป็นตอนเป็นตอนไปคือว่าแหละครับผม แล้วผมก็สิ เอาประวัติในการซื้อขาย ประวัติในการเข้าออเดอร์ แต่เสียจักเหรียญ ได้จักเหรียญ พอร์ตจริงนะครับผม ผมสิเอามาเปิดเผย หรือสิเอามาให้เบิ่งในตอนสรุปแผน 10 แผนนะ ตอนที่สรุป 10 แผนแล้ว แล้วก็เอาพอร์ตจริง เอาประวัติในการซื้อขายมาให้เบิ่งกัน โอเคนะครับผม คลิปนี้ก็หวังว่าสิมีประโยชน์กับสำหรับเป็นแรงบันดาลใจให้กับนักเทรดมือใหม่หรือนักเทรดมือเก่าแล้วก็ได้ครับผม เพิ่นก็ถ้าเบิ่ง อันนี้ก็เอาไว้ให้เบิ่งย้อนหลังกันเนาะครับผม ในตอนนี้ยังบ่มีไผสนใจหยังนะครับผม ผมเป็นนักเทรดมือใหม่เนาะ นักเทรดเพิ่งเข้าตลาดมาได้ปีหนึ่งนี่แหละ ก็เลยได้จับจุดว่า แบบนี้มันทำกำไรได้ แบบนี้มันทำกำไรบ่ได้ จั่งซั้นจั่งซี้ ควบคุมอารมณ์แบบใดแบบใด คือว่าแหละครับ ในการเทรดมันต้องมีความเสี่ยง เฮาอยู่กับมายด์เซ็ตของเฮาว่าเฮารับมือมันแบบใด เฮาสามารถรับได้ทุกสภาวะแบบใด นั่นแหละครับ มายด์เซ็ตของการเทรด อันนี้ <coughs> โอเคครับผม เดี๋ยวคลิปมันดนครับผม เอาเว้าให้มันเป็นม่วนซุมคอไปครับผม นี่แหละครับ เส้นทางในการเดินทางไปสู่ความสำเร็จครับ นี่คือแผนแต่ละแผนต่อไปเรื่อยๆ ครับผม ผมก็ยังเว้ายังติดๆ ขัดๆ อาจสิเว้ากลับหน้ากลับหลัง ลบไปลบมา ก็เพราะเฮาเป็นมือใหม่เนาะ มือใหม่ทำอินดิเคเตอร์ เป็นมือใหม่ในทำการทำคลิป แล้วก็การเทรดนี่เฮาก็ยังบ่ได้แบบว่าชำนาญคักเด้ แต่เฮาก็แบบว่าฮู้แบบว่าเข้าแบบนี้ได้กำไร บ่ได้กำไรจั่งใด เฮาก็มาจดบันทึกให้กันเบิ่ง ว่าเข้าเป็นเพราะแบบนี้เด้อ ตีสวิงแบบนี้ มันสิหลุดลงมาโซนนี้ โซนนี้ ก็เบิ่งเอา แค่นั้นแหละครับผม โอเคครับ นี่ละ รอนั่นแหละ รอให้มันเด้งคืนมาเด้อ พี่น้องเอ้ย รอให้มันเด้งคืนมาหาโซนเซลตรงนี้เด้อ แล้วเฮาค่อยเซลลงมาเนาะครับผม อันนี้ผมก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะครับผม เอ้า โอเค คลิปนี้มันสิดน ขอเพียงจบไลฟ์ เอ้ย จบอัดคลิปเพียงส่ำนี้ครับผม พอได้เบิ่งไปนะครับผม บันทึกประสบการณ์ในการเดินทางให้เบิ่งนะครับผม สักวันเฮาต้องประสบความสำเร็จไปนำกันนะครับผม ผู้ติดตามในแผนเทรดของผมนะครับผม โอเคครับผม